ดื่มกาแฟแล้วง่วง เกร็ดน่ารู้เรื่องคาเฟอีน เคยไหมดื่มกาแฟแก้วโต แต่ทำไมกลับรู้สึกง่วงซึม สาเหตุหลักๆ คือ adenosine สารที่ทำให้เรารู้สึกง่วงสะสมมากขึ้นระหว่างวัน คาเฟอีนมีโครงสร้างคล้าย adenosine ทำให้มันสามารถบล็อกตัวรับ adenosine ในสมองได้ชั่วคราว เรารู้สึกตื่นตัวก็เพราะกลไกนี้ แต่เมื่อฤทธิ์คาเฟอีนหมดลง ร่างกายจะกลับมารับรู้ปริมาณ adenosine ที่สะสมไว้ทั้งหมดทำให้รู้สึกง่วงมากกว่าเดิม หรือที่เรียกว่า caffeine crash นั่นเอง นอกจากนี้การดื่มกาแฟเป็นประจำ อาจทำให้ร่างกายสร้างตัวรับ adenosine มากขึ้น ส่งผลให้ต้องดื่มกาแฟในปริมาณที่มากขึ้น เพื่อรู้สึกตื่นตัวเท่าเดิม และเมื่อไม่ได้ดื่มก็จะรู้สึกง่วงง่ายกว่าเดิม คาเฟอีนยังมีผลต่อการหลั่งอะดรีนาลีน ฮอร์โมนที่กระตุ้นความตื่นตัว และอาจรบกวนวงจรการนอนหลับ หากดื่มใกล้เวลานอน ดื่มกาแฟแล้วง่วง ไม่ใช่เรื่องแปลกกลไกของคาเฟอีนมีความซับซ้อนกว่าที่เราคิด การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จากกาแฟได้อย่างเหมาะสม